แม่ แม่นี่ สวัสดีครับพี่น้อง แม่นี่ อู้ อากาศร้อน พักเที่ยง พักเที่ยง ซื้อก๋วยเตี๋ยวมา ซื้อมาฝากลูกนำ <laughs> อู้ ข้นๆ เลย เบิ่งก๋วยเตี๋ยวแต่หน่อย ข้นๆ เลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะหน่อยให้มึงครับผม ข้นๆ อุ้ย ข้นๆ เป็นตมครับผม สูตรลูกอีสานครับผม เบิ่งเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยว สูตรข้นๆ เนี่ย ชิมน้ำซุปดูก่อน แต่ว่าตาหน่อยปรุงมาแล้วข้นๆ เลยครับผม สูตรลูกอีสาน ชิมน้ำซุปดูก่อน โอ้โห อร่อยมากมายมหาศาลครับผม เบิ่งผัก ถ้วยนี่ 30 บาทครับผม บ้านๆ เฮา มาครับผม มื้อนี้กินแบบลูกอีสานครับผม สูตรเพิ่น สูตรเพิ่น แบบเฮ็ด บ่แม่นเลียนแบบเด้อ เห็นเพิ่นกินแหมพี่น้อง ก็เลียนแบบเพิ่นนั่นแหละวะ เห็นเพิ่นกิน มามีเมียครับผม อู้ย ลืมใส่ซอสอันนั้น ซอสพริก ซอสพริก เป็นตมเลย เดี๋ยวเคี่ยงทางนี้ เอา จังเข้าท่า มา กินกันเลย กินบ่ได้คำใหญ่คือเพิ่น มันฮ้อน เพิ่นคีบจั่งใดวะ โอ้ย แซ่บ แซ่บไปเถอะ ก๋วยเตี๋ยวเป็นตมเลยแซ่บ ซื้อมาฝากลูกนำ ซื้อบะหมี่มาฝากลูกนำ ปรุงเป็นต้มจั่งซี้แซ่บ เลียนแบบลูกอีสาน อร่อยจริง ยอมรับเลย สูตรของเพิ่น แต่ว่ากินคือเพิ่นบ่ได้ มันฮ้อน เบิ่งเพิ่นกินแล้วมันแซ่บนะ ลองเฮ็ดกันนะวะ ปรุงให้มันเป็นต้มคือเพิ่นกันนะวะ อร่อยจริง น้ำมันเข้มข้นไหมพี่น้อง แต่ว่าตาหน่อยบ่ใส่เผ็ดคือจั่งลาวปานใด พริกจี่ก็บ่มี อากาศมันร้อน เลยบ่กินเผ็ดปานใด ร้อนมาก เหล็กจับบ่ได้พี่น้อง ถ้าบ่ใส่ถุงมือจับเหล็กบ่ได้ มันร้อน ครับ เขาว่าเย็น เบิ่งเฮีย ขนาดอยู่ในฮ่มเด้อ ถ้าไปเฮ็ดงานเฮียงตะหน่อย เอาวะ มันดี ใส่บักถั่วนำ 30 บาทเด้อ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ อยู่ตาหน่อย ของตาหน่อย 40 ของนี่เนี่ย 30 หรือเปล่าบ่รู้นะ ว่ามัน 60 บาท สองถุง ถุงละ 30 เลยอะ อิ่มเสีย อากาศมันร้อนนะพี่น้องเนาะ ว่าสิกินส้มบักม่วง กินก๋วยเตี๋ยวเลยบ่อยากจ้อย อ่ะกินบ่หมด ฮ้อน ขึ้นน่ะ เนี่ยคอย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ ฮ้อนครับ